ค่ะสวัสดีนะคะวันนี้เราจะพา
จะเอาพระ
หนูจะไปไหนคะ
วันนี้จะ ให้พระขึ้นโบสถ์ค่ะ
ขึ้นโบสถ์
เดี๋ยวโอ้จะพาพ่อ
จะพาพ่อไปทำ
ไปร่วมงานพาพระ แห่พระขึ้นโบสถ์เหรอคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีสวยหรือยัง
ค่ะ
ค่ะไปกันเลย
ไปกันเลย
ไป โอ้ นะคนมาเยอะแยะเลย ค่ะ
คนเยอะค่ะ
มีช้างด้วยไหม
ช้างด้วยค่ะ
นะช้างเยอะเลยเนาะ
ใช่ค่ะ มาสองคนเลยค่ะ มีช้างมาสองคนเลยค่ะ
ไม่ใช่สองคนค่ะหลายเชือกค่ะ
แต่เชือกค่ะ
ค่ะ ไปกันเลย ไปกันเลยไปดูสิ หายัง เป็นไร เร็วเร็วเร็ว โอ้เดี๋ยวรถเหยียบเดี๋ยวรถเหยียบเอ้ยวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี ไปกันเลย เร็ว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 เดินตามพ่อเร็วเร็ว
นี่ดูช้าง
พ่อรอหนูก่อน
ป้าคะ รอหนูก่อน
<laughs> พ่อกาเราหนูก่อน เพราะอันนี้เขาชื่ออะไรนะ บุญเลี้ยง ไปแล้ว ดีใจไหมวันนี้ได้มาด้วย ดูช้างเยอะแยะเลย
มาแล้ว
โอ้แม่กวานช้างมาแล้วนะช้างเยอะเลยนะ นู่นเห็นไหมช้างเยอะแยะเลย
ช้างงาตัวใหญ่
ว่าช้างตัวใหญ่เลย พ่อช้างมีงา
ให้ช้างมีงา ยืน ข้างหน้ามาเนี่ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ช้างเยอะแยะเลยเห็นไหม ค่ะเด้อ มา
อวยปะกา
ทำไมสวยจังไหม นะ มาทำบุญนะแห่พระขึ้นโบสถ์เลยนะวันนี้นะ
แห่พระขึ้นโบสถ์ค่ะ
ค่ะสาธุไหมคะ
พ่อหนูมีเงินที่จิตใจ
สาธุสาธุหรือยังคะ
สาธุ
สาธุ โอเค
ตาน้อง
ชาวช้างของเราทุกท่านเลยนะคะวันนี้ก็มาแห่ พระพุทธรูปขึ้นโบสถ์นะคะหมู่บ้านช้างบ้านตากลางวัดแจ้งสว่างบ้านตากลางของเรานะวันนี้นะคะ ก็จะนำ <laughs> น้องช้างของเราก็ <laughs> ตอนนี้พิธีของเราก็ยังไม่เสร็จนะคะ ยังนะคะตอนนี้ กำลังจะนำพระขึ้นโบสถ์แล้วนะคะตอนนี้ก็พี่น้องชาวช้างของเราก็ มาช่วยกันนะคะ ช่วยน้องมา ก็พิธีในส่วนหนึ่งนะคะวันนี้เรานำมาให้ชมกันนะคะ ก็ให้ดูภาพบรรยากาศนะคะวัดแจ้งสว่างบ้านตะกลางของเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ เราจะยกนะคะ <laughs>
ช่องพี่พานครับชัดดี ไม่ให้ เอาแล้วนะครับเขาจะเอา ขึ้นแล้ว คลิปก็ดับ
ตอนนี้เราก็มารอตรงพิธีนะคะนำพระ ขึ้นไปบนยอดโบสถ์นะคะ ตอนนี้
ถ้าเราเป็นเชียงโจ้ดู
วันนี้พ่อควานก็มานะคะ วันนี้ไม่ได้นำพี่สร้อยเพชรมาด้วยนะคะ ให้พ่อควานมาช่วยนะคะ วันนี้เราก็มาอนุโมทนาบุญด้วย เราก็มาร่วมพิธีแห่นะคะ เพื่อที่จะนำพระขึ้นไปยังยอดโบสถ์นะคะ วันนี้ ก็ภาพบรรยากาศชาวบ้านก็มาช่วยเหลือนะคะ รวมถึงชาวช้างทุกเชือกเลยนะคะ วันนี้ ก็มาไลฟ์สดกันนะคะ นี่ก็จะทำพิธีนะคะ ดึงนะคะพระพุทธรูปขึ้นด้านบนพระ ยอดโบสถ์แล้วนะคะตอนนี้ชาวบ้านทุกท่านก็มาร่วมพิธีด้วยนะคะในวันนี้เราก็จะนำพระพุทธรูปขึ้นสู่ยอดโบสถ์นะคะ ก็แม่ควานสร้อยเพชรก็นำ ภาพบรรยากาศมาให้ดูกันนะคะวันนี้พ่อควานไม่ได้เอาช้างมานะคะแต่ก็มาร่วมพิธีนะคะ ก็กราบอนุโมทนาสาธุบุญ ทุกท่านด้วยนะคะตอนนี้ ก็ขึ้น ตอนนี้พระพุทธรูปก็จะ ขึ้นถึงยอดแล้วนะคะตอนนี้ ก็ขึ้นถึงยอดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พระพุทธรูปถึงยอดโบสถ์แล้วนะคะ
เออพากันไปเรียกตรงไหน
ชาวฮะ นี่นะก็น้องบัวบานนะคะแล้วก็ นี่นะคะพี่น้องชาวบ้านของเราก็มาช่วยเหลือกันนะคะนี่พ่อควานสร้อยเพชรนะคะก็มาอนุโมทนาบุญด้วยนะคะวันนี้ เราก็มาทำพิธีด้วยเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลนะคะขอให้พวกเราจง ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะมาร่วมบุญกันในวันนี้นะคะ มากหน้าหลายมากมายเลยนะคะวันนี้ มาร่วมบุญด้วยกันนะคะ สาธุ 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 อนุโมทามิ ถึงว่าลูก ไอ้ที่ข้าง มาบันเนสเยอะสักทีก็พอแล้วเนาะ ไอ้แต่สัมผัสในเนาะ อันนี้ที่ข้าง สเยอะเสีย มาไหนก็